โอเค พี่ชวีวันนะครับหนึ่งสัปดาห์นะครับผ่าตัดทำตาสองชั้นกรีดยาว แล้วก็ตัดถุงไขมันใต้ตากับคุณหมอสุภชัยวันนี้มาตัดไหมยาชั้นตาก็เริ่มเข้าที่สวยนะครับ ตาล่างก็สวย เดี๋ยวดูรูปก่อนทำ นะครับนี่คือรูปก่อนทำนะครับ สังเกตว่าหนังตาด้านบนนะครับ ตกลงมาปิดปิดชั้นตาด้วยปิดตาดำด้วยนะฮะด้านนี้ยิ่งเยอะนะครับ โดยเฉพาะด้านข้างสองข้างจะเห็นว่าตกลงมาปิดด้านข้างเลยนะฮะนะฮะส่วนตาล่างก็จะเห็นว่าถุงไขมันเยอะมากนะครับ ถุงไขมันเยอะแล้วก็ตาย่นด้วย นะครับ คุณหมอสุภชัยจัดโปรโมชั่นทำตาสองชั้นนะครับ ด้านบนทำตาสองชั้นกรีดยาวนะครับ ตัดหนังตาส่วนเกินที่ตกออกทั้งหมด เปิดหัวตานะครับ เก็บหางตาส่วนที่ย้อยยกหางหงให้ให้ตาสวยนะครับ ส่วนตาล่างก็จะ ตัดทั้งส่วนของถุงไขมันออกให้ และตัดแต่งหนังตาให้ด้วยนะครับ ส่วนที่ย่นส่วนที่เกินนะครับครับ เดี๋ยวดูรูปหลังทำ นี่ นี่หนึ่งสัปดาห์นะครับ ตัดไหมสวยเลยนะครับทำตาสองชั้นแบบกรีดยาวนะครับ หัวตาก็จะเปิดให้นะครับ หางตาส่วนที่ย้อยสังเกตว่าบริเวณนี้ย้อยมากๆนะครับ เห็นไหม อ่าสองข้างนี้ย้อยมากๆนี่ก็จะเก็บหางตาให้นะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเก็บหางตาให้ยกหางหงนะครับทำตาสองชั้นให้ใหม่เลย ส่วนตาล่าง ถุงไขมันเยอะๆเนี่ยก็จะเอาออกให้นะครับ แล้วก็ตัดแต่งหนังตาส่วนเกินให้ด้วยนะครับ ส่วนที่ย่นส่วนที่เกินได้ตาสองชั้นสวยๆแล้วสรุปตาก็จะหวานขึ้นสวยขึ้นนะครับ นอกจากความสวยงามแล้วจะเป็นการแก้ไขในส่วนของฟังก์ชันการมองเห็นด้วยจากที่หนักตาบางทีหนังตาตกลงมาปิดขนตาทำให้ขนตาแยงตาทำให้น้ำตาไหลเคืองตาได้ นะครับดูอีกที หนึ่งสัปดาห์นะครับ นี่ก่อนทำดูอีกทีกับตาบนตาล่าง หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนเนี่ยแผลจะเข้าที่สวยพวกรอยช้ำรอยอะไรจะเข้าที่สวยเป๊ะเลยครับผมโอเค